ท้าเที่ยวไทย สไตล์แอคทีฟ เห็นทางสวยต้องแอค เห็นวิวสวยก็ต้องแอค แอคแล้วอย่าลืมถีบ ถ้าไม่ถีบจะโดนแซง ถีบแรงๆไว้สู้กับเนิน ถีบเพลินๆไว้คู่กับเธอ ใครที่ว่าแน่ มาแอคท่าด้วยกันให้เฟี้ยว มาถีบเที่ยวไทยกับ มหกรรมการแข่งขันจักรยาน Thailand Cycling Tour Challenge 30 กรกฎาคมสนามแรกราชบุรี และ 17 กันยายนนี้ที่เชียงราย เตรียมน่องและกล้องให้พร้อมแล้วไปแอคทีฟด้วยกัน สมัครและติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจ Thailand Cycling Tour Challenge